มี E 2 4 0นะครับ Hilux Revo แล้วก็ตามด้วยซันยองสตาร์วิก สภาพหัวฉีดนะครับของ เบนซ์240 คันนี้ ก็มีอาการวิ่งไม่ออก วิ่งไม่ออกแบบวิ่งไม่ได้เลยครับ วิ่งได้แค่ประมาณ 4 5 60 ไปเรื่อยๆช้าๆแบบเหมือนเต่าคลานนะครับถอดมาก็เจอหลุมรั่วนะครับรถมีเสียงเคก ก็จากหลุมรั่วเนี่ยอย่างที่หนึ่งแล้วก็มีควันดำนิดๆอาจจะเป็นจากปริมาณการไหลกลับเดี๋ยวดูสูบนี้ ตัวแวบครับตัวแวบเดี๋ยวก่อนจะไปดูกดวัดแรงดันนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าแหวนมันรั่วหรือว่าหลุมมันรั่วนะครับ จะมีควันขาวตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ปอกแหว่งไปเลย ด้านนี้จะเป็นสีดำเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมด้านนี้จะดำกว่า ด้านบนจะเป็นสีทองเดี๋ยวไปดูฮะลักษณะการไหลกลับนะครับเป็นไง ตัวแวบครับตัวแวบ อย่างนี้ครับคือไหลกลับเร็วเร็วเลยนะฮะทำให้รถวิ่งอืดแล้วก็มีควันดำเดี๋ยวเราไปดู test CC ของหัวฉีดนะครับ ที่เข้ามาวิ่งไม่ออกนะครับสำหรับ E 2 1 1นะฮะดูตอนนี้ครับ ก็ขึ้นได้เลยครับ โอ้โหเป็นไงฮะรอบปิดบาร์ ก็สำหรับพี่วินเพื่อนนะครับ ก็สามารถส่งรถเข้ามาหรือว่าส่งมาแต่หัวฉีดก็ได้นะครับ เราก็มีบริการวิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์ ซ่อมหัวฉีด test ล้างหัวฉีดนะครับ ก็ร้านอยู่ในซอยพุทธมณฑลสาย2 21/1แยก8ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ